สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับเหล็ก Chipper Steel นะครับ นำเข้ามาจากบริษัทโบเลอร์นะครับจากออสเตรียนะครับ นี่ครับ พาเพื่อนๆมาดูเรื่องค่าของการต้านสนิมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะครับ ที่ผมได้ ทำการจุ่มน้ำสนิมนะครับเอาใบมีดนะครับจุ่มน้ำสนิมนะครับแล้วก็มาห้อยเนี่ยครับ ห้อย <coughs> ไว้ใต้ต้นไม้โดนแดดโดนชื้นโดนฝนนะครับ เป็นเวลาอยู่5วันแล้วคือจุ่มทุกวันนะครับจุ่มน้ำทุกวัน เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่ดูใบมีดครับ มีแต่รอยคราบนะครับรอยคราบเป็นคราบน้ำ เนี่ยตัวนี้เป็นคราบน้ำ เช็ดออกนะครับ รอยสนิมที่เกิดจากเนื้อเหล็กเนี่ยไม่มีเลยนะครับ เหล็ก Chipper Steel นะครับ ในส่วนของด้ามนี่เห็นได้ชัดเลยครับ ไม่ขึ้นเลยครับ เล่มนี้ นี่เป็นมีด สไตล์มีดแข่งขันนะครับ จะใบใหญ่หน่อยนะครับ มีดแข่งขันเนี่ยระหว่างปลายมีดมาจนถึงโคนนะครับ โคนที่ต่อจากด้ามไม้เนี่ยจะยาวแค่11นิ้วนะครับส่วนจากด้ามไม้ตัวนี้มาจนถึงท้ายด้ามจะอยู่ที่6นิ้วนะครับ6กับ11นะครับเขาบังคับนะครับส่วนความกว้างนะครับจะไม่ให้เกิน3นิ้วนะครับจากสันมาท้องคมมีดนะครับ จะไม่ให้เกิน3นิ้ว เดี๋ยวให้ดูอีกด้านครับ ให้ดูกันใกล้ๆครับ เห็นชัดเจนคือแปลกมากคือสนิมไม่ขึ้นเลยครับ เนี่ย มันมีส่วนผสมของอย่างอื่นด้วยนะครับ ที่สำคัญคือ มีอยู่ส่วนผสมหนึ่งที่ไม่เหมือนใครเลยก็คือ ซิลิเนียม ตัวอื่นเขาจะมีซิลิคอนกัน แต่ตัวนี้มีซิลิเนียม ทั้งที่ค่าโครเมียม ที่ช่วยในการกัดกร่อนสึกหรอของสนิมนี่นะครับ มันมีอยู่ประมาณ 8.4% นะครับมันสูงกว่า K353 นะครับ สูงกว่ากันเป็นนิดหน่อยแต่ดูค่าต้านสนิมคือ ดีกว่า K353 เยอะมากครับ ไอ้เรื่องความแข็งนี่เราไม่พูดถึงละเพราะว่าแข็งเนี่ยสูสีกับ K353 ก็เรียกได้ว่าแข็งกว่าเหล็กตลับลูกปืน 2-3 เท่าตัวครับนี่ครับ แต่ค่าต้านสนิมนี่ทึ่งตรงนี้แหละครับ เดี๋ยว วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมา จุ่มน้ำสนิมนะครับ ทำไมเราถึงเรียกว่าน้ำสนิมครับ เนี่ยน้ำตัวนี้ครับ เป็นน้ำที่ เราปาดผ้าทรายเครื่อง KMG นะครับ แล้วขี้เหล็กนะครับนี่เนี่ย สะเก็ดเห็นไหมครับ ลงไปเนี่ยน้ำสนิมนะครับเนี่ย ผมเอามือจุ่มเข้าไปเนี่ย ตอนเย็นมารู้เรื่องเลยนะครับ คันนิ้วเลยครับ ต้องใช้ยาแก้คัน เนี่ยวันนี้เราก็จะจุ่มเข้าไปนะครับ จุ่มน้ำสนิม มันจะเห็นผลไวนะครับ สนิมจะขึ้นไว แต่เนี่ยเราจุ่มมาวันนี้เป็นวันที่5แล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เวลาจุ่มปุ๊บมัน น้ำมันไม่ติดอะเห็นไหมครับเพื่อนๆมันไหลออกอะครับ นี่ก็คือเหตุผลที่ตอนที่ช่างเอกเก็บงานหรือตอนที่ผมเก็บงานเนี่ย มันมีความหนืดความลื่นนะครับ เนี่ยมันมีความหนืดความลื่นความเหนียว แปลกนะครับ แปลกมาก วันนี้เป็นวันที่5แล้วนะครับ จุ่มแล้วก็ถูถูขัดขัดครับ เอาให้รู้เรื่องนะครับ เอาละครับ แล้วทำการห้อยเหมือนเดิมนะครับ ห้อยเหมือนเดิมฝนตกก็ตากฝนยิ่งน้ำฝนนะครับ น้ำฝนนี่ขึ้นไวมากนะครับ น้ำฝนขึ้นไวมาก ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือสเปคมีดแข่งขันนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจสั่งได้นะครับ เนี่ย ผมสั่ง ทำแบบตัวนี้อีกประมาณ5เล่มนะครับ ถ้าใครสนใจก็ สั่งซื้อได้นะครับ ผมแบ่งในราคา เล่มละ 5,000 บาทนะครับ เล่มละ 5,000 บาท จบงานที่ช่างเอกทั้งหมดเลยนะครับ จบงานที่ช่างเอกทั้งหมด สวยงามมากนะครับ ดูทรงนี้ โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิป พาเพื่อนๆมาดูค่าต้านสนิมของเหล็ก Chipper Steel นะครับ เหล็กนำเข้าจากออสเตรีย ใสกิ๊ก <laughs> ไม่มีสนิมขึ้นเลย โอเคครับ ขอจบการรีวิวไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ